ดีครับ ก็ รอบนี้เป็นรอบของเดือนกันยานะ เดือนก่อนไม่ได้มานาเท่าไหร่นะครับ สิงหาเป็นช่วงแบบ ไม่มีพายุเข้าไม่มีฝนเข้าเลยเป็นแบบเขาเรียกว่าอะไรฝนทิ้งช่วงมั้งก็ทำให้แบบนาข้าวยากขึ้นรอบที่สองนะครับก็ ด้วยความขี้เกียจตัดเหมือนกันนะ รอบนี้ก็เลย ตอนนี้ประมาณเกือบเกือบกลางเดือนกันยานะครับ ก็มีพายุเพิ่งซบเซาไปนะครับผม ก็เลยแบบ ที่นาเนี่ยเริ่มมีน้ำบ้างแล้วนี่ให้ดูรอบๆนี่เถียงนาใหม่อวดก่อน นะคุณน้าผมมาทำให้นะเพราะว่าใช้ที่ร่วมกันนะครับซ้ายขวา นี่ก็ที่เป็นนาผมนะก็มีหญ้าขึ้นแซมๆนะเรายังไม่ได้ตัดนะเพราะว่ามันก็ ข้าวเริ่มอยู่ตัวแล้วนะก็เหลือก็ไม่ได้ตัดแหละ ผมก็เลย <laughs> ไม่เป็นไรครับด้วยความแบบคลิปก่อนผมขี้เกียจนะ ก็ไม่เป็นไรครับลองเป็นประสบการณ์ไปปีนี้ก็ว่ากันไปเดี๋ยวปีหน้าปรับปรุงใหม่ครับ นี่ก็เป็นนาของเรานะครับผมก็เดี๋ยววันนี้ซื้อปุ๋ยมาแล้วเดี๋ยวมาหว่านกันแล้วก็ไปถามน้ำงงๆเหมือนกัน <laughs> ว่าเดี๋ยวหว่านรีบหว่านให้เสร็จนะครับอาจจะแบบไม่ได้ตั้งโทรศัพท์ไปเยอะนะแบตจะหมดละ ก็เดี๋ยวเราหว่านยาวไปเลยนะตรงนี้จะหว่านไม่เยอะนะครับเพราะว่าก็มีหญ้าแซมด้วย ก็จะยิงยาวไปตรงนู้นเลยนะครับหน้าผมสุดข้างหลังนู่นเลย ก็เดี๋ยวเราไปหว่านปุ๋ยกันนะครับผมเสร็จนี่ก็เป็นเสร็จ เดือนกันยาเนาะเป็นช่วงเขาเรียกว่า ข้าวตั้งท้องใช่ไหมประมาณนี้ไม่ไม่รู้ใช้คำถูกหรือเปล่านะ ประมาณนี้ครับก็จะมาหว่านปุ๋ยเติมนะครับที่ยิ่งผมหว่าน ผมหว่านไปแล้วรอบนึง ประมาณครึ่งกระสอบนะครับผมประมาณเท่าไหร่นะสามสิบสี่สิบกิโลนี่แหละไปแล้วรอบนึงแล้วฝนมันทิ้งช่วงพอดีนะครับก็เลยแบบยากขึ้น คุณยายก็บอกว่าเอามาเติมอีกรอบน่าจะ work กว่านะครับผมจะทำให้แบบ เร่งข้าวด้วยอันนี้ก็ ยังเป็นแบบ ไม่รู้ว่ามันตั้งท้องเรียงก็กำลังนะช่วงเดือนกันยาก็กำลังจะตั้งท้องนั่นแหละ อันนี้นาคุณน้าผมก็ เพิ่งหว่านไปนะครับผมผมก็จะทำตามคุณน้านั่นแหละ ก็ของคุณน้าจะสวยเลยนะครับก็จะโตของเราหน่อยนึงนะเพราะคุณน้าหว่านไปแล้วสัปดาห์ก่อนนะ อาทิตย์นี้เราเพิ่งว่านนะครับไป ก็จะเริ่มจากนี่ลงเลย อ่าก็เสร็จแล้วนะครับ วันนี้ก็หว่านทั้งหมดเลยนะครับ ผมจากแปลงนู้นถึงสุดเลยนะ ที่สุดผมไม่ได้ถ่ายไปนะครับผมเพราะว่าอย่างที่ว่า มัน เขาเรียกว่าอะไรอะ ปลายแปลงมันเป็นต้นๆนะมันจะแบบ ต้นเตี้ยหน่อยน้ำก็จะน้อยนะน้ำจะมากองอยู่ที่ฝั่งต้นทางซะเยอะนะครับ ก็ข้างหลังก็จะยังเป็นต้นต้นอ่อนอยู่อะยังไม่ได้ตั้งรวงเหมือนด้านหน้านะครับ ผมวันนี้ก็ รอบของเดือนกันยาก็เสร็จไปแล้วนะครับ เดี๋ยวข่าวว่าสัปดาห์หน้าพายุจะเข้าอีก ตอนนี้ก็น้ำที่นาผมลองเข้าไปเหยียบประมาณครึ่งแข้งนะ ก็ถือว่าโอเคอยู่นะครับผม หลังจากเดือนก่อนแบบแห้งเลยมาเป็น สามสี่สัปดาห์นะ โอ้ยเหนื่อยฮะ ก็ค่ำพอดีนะครับ ตอนนี้ก็หกโมงครึ่งได้แล้วมั้ง เดี๋ยวเรากลับบ้านกัน ก็เดี๋ยวน่าจะสักสัปดาห์หน้าผมก็จะมาดูความคืบหน้า แล้วก็น่าจะได้มาเคลียร์เรื่องหญ้าด้วยนะครับผม ตรงนี้ค่อนข้างเยอะนะ ข้างหลังไม่ค่อยมีนะ ข้างหลังมีแซมนิดหน่อยนะครับ หลักๆจะเป็นแปลงตรงกลางแปลงเดียวนะครับ ที่ ดอกหญ้าเยอะมากเลยก็อาจจะต้องหาเวลาว่างวันเสาร์อาทิตย์มานั่งถอนหญ้าแล้วเพราะเราจะตัดคันตัดหญ้าก็ไม่ได้แล้ว ข้าวแซมมาเยอะแล้วอ่ะก็ไม่รู้ว่าจะไหวหรือเปล่านะครับผมก็ค่อยๆทำไปแล้วกัน เป็นประสบการณ์นะครับผม <laughs> ปีหน้าก็จะแบบว่ารีบมาตัดหญ้าไม่ขี้เกียจนะ ไปอันนี้ไปแล้วครับผมบ๊ายบาย